เฮ้ยมีการลงล่อ
Remaining.
โอ้โหไม่โดนเฮ้ยมันขึ้น
เฮ้ย
โอ้ยโหลีลาเยอะลีลาเยอะ
เออลีลาหลายเฮ้ยแพรวพราวแพรวพราวเฮ้ยแพรวพราวแพรวพราวเฮ้ย
ไม่น่าใช่แล้วอย่างนี้ไม่น่าใช่ ขอเรียนเพราะว่าเขาติดธุระ
เมื่อกี้มอนค่าอย่างโหด
One enemy remaining.
Enemy spotted A.
โอ้ยเชี่ยนี่กรีดเลยเชี่ยนี่กรีดเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโลกใบนี้มีอะไรเกิดขึ้น มากมาย
Jet, I will send you the clip, huh? You want?
I'm come from Sentinel. Yes.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยไอ้เจนนี่โชคดีมาก timing มันดีจัด
ดีมากแต่มันยิงหัวกูนัดเดียวเลยดูสกายดูสกาย
One enemy remaining.
เฮ้ย
ไอ้เจนล่าสุดเราติ๊กติ๊กอะ
รักเลยรักเลยเฮ้ยมันโหดเกิน
One enemy remaining.
เฮ้ยอะไร
ตามเมื่อกี้วะ
เฮ้ยพีค
เฮ้ยมันติดทีมเคยออก
อ๋อ
อะไรเนี่ยบอล
One enemy remaining.
That's real sentinel.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดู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 
โอ้ทีมกูโคตรมั่ว
One enemy remaining.
เฮ้ยโดนหัวเฉย